เราก็มาอยู่ตรงจุดของจุดชมวิวของอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ครับนะครับถ้ามองเห็นไปทางด้านนู้นนะเห็นไหมครับที่จะเป็นอาคารที่จะเป็นเห็นแบบสีดำๆนะครับก็คือเป็นวัดราชนัดดารามนะที่เป็น หลังคานั่นคือเป็นโลหะทองแดงครับที่ไปเปลี่ยนเป็นสี ดำนะเพื่อไม่ให้ฟ้าผ่าส่วน มาทางด้านนี้นะครับด้านนี้เห็นครับด้านนี้เห็นเหลืองเหลืองนี้ก็คือพระพาชัยมหาเจษฎาบดินทร์นะครับถ้าหลุดจากพระพาชัยมหาเจษฎาบดินทร์ไปแล้วก็จะเห็นเป็นนู่นแล้วเห็นไหมครับยอดนี่เลยเขาเรียกว่า วัด ทุกเขาเรียกว่าอะไรวะ ภูเขาทองนะครับภูเขาทอง แต่ภูเขาทองตรงนั้นก็คือมาทางนี้ทางนั้นเห็นไหมครับเป็นนั่นคือป้อมพระสุเมรุนะครับ
แล้วมีเฉพาะพวกเราเนี่ย ไปแล้วนะเว้ย
ป้อมพระป้อมพระสุเมรุนะครับก็ ถ้า เดี๋ยวมาอีกนิดนึงเห็นไหมครับทางนู้นนั่นก็คือ พระราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระ เลิศราชนภาลัยนะครับครับตรงจุดนี้เราก็จะพอแค่นี้ก่อน